แล้วคือไอ้ที่เราเห็นกันประจำก็เอาไปเป็นส่วนผสมของอุปกรณ์กีฬานะครับ ส่วนเพชรเนี่ยก็ ที่พูดไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ นอกเหนือจากเป็นใช้เป็นเครื่องประดับนะครับ ก็ไปใช้ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ได้นะ คราวนี้ ไอ้ที่บอกว่า ความรู้ที่ได้มาจากการศึกษาแผนภาพเฟสตรงนี้เนาะ นะที่บอกว่าเพชรเนี่ยเสถียรอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ความดันและอุณหภูมิสูงเนี่ยนะ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาเอาไปทำต่อได้นะครับ ก็คือว่า เราจะสามารถ สังเคราะห์ เพชร เทียมขึ้นมาได้หรือเปล่า
สวัสดีครับ
นะครับอันนั้นเป็นอย่างหนึ่ง
สวัสดีครับ
นะซึ่งจริงเขาพบว่าสามารถทำได้ คือบริษัทจริงๆบริษัทยักษ์ใหญ่ก็ในการทำเพชรเนี่ยจริงๆอย่างบริษัทพวกเดอะเบียร์หรืออะไรที่ที่ทำเพชรแต่คงมีเหมืองเพชรด้วยนะ
ทำไมเหรอ
คือนอกเหนือจากเพชรที่ไปขุดมาจากในเหมืองแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็สามารถ
โอเคไม่บัง
สังเคราะห์เพชร
ยังไม่บังยังไม่บัง
เทียมขึ้นมาได้นะครับเขาเรียกเพชร
ยังยังยัง
เขาเรียกเพชรสังเคราะห์ นะซึ่งเพชรสังเคราะห์ที่ว่าเนี่ย โดยลักษณะการสังเคราะห์เนี่ยมันก็ต้องสังเคราะห์ใน เขาเรียกในสภาวะที่เพชรสามารถเติบโตได้นะครับ
ก็อย่างนั้นแหละ
ซึ่งโดยลักษณะที่ จากแผนภาพเฟสที่เรา รู้มาเนี่ยนะลักษณะของเพชรที่สามารถเติบโตได้ก็น่าจะเป็นบริเวณที่มีความดันสูงกับ อุณหภูมิสูงนะ ความดันสูงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำ อาจจะไม่ทำให้ได้เพชรขึ้นมาก็ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่า
คือลักษณะโครงสร้าง
มันไม่จัดโมเลกุลใหม่
โครงสร้างของเพชรเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เนาะ การสร้างเพชรสังเคราะห์หมายว่าเราจะบังคับให้อะตอมของคาร์บอนน่ะ มาต่อตัวกันแบบนี้นะครับ เราจะสั่งมันยังไงอย่างเงี้ย จริงๆโดยหลักการแล้วเราสามารถสั่งมันโดยจริงๆมันเป็นหลักการทางเทอร์โมไดนามิกนั่นเอง
ว่า
นะคือเมื่อเราให้สภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมปุ๊บเนี่ยคาร์บอนอะตอมก็มาจับตัวกันเองเป็นแบบนี้ นะครับ แต่สภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมเราจะรู้ได้ไงว่าคืออะไรคือมันหนึ่งมันคงไม่ใช่อุณหภูมิห้องแน่ ถูกป่ะ จริงๆอุณหภูมิห้องอุณหภูมิห้องที่เราอยู่คือตรงนี้นะ จากกราฟที่เราดูไปเมื่อคราวที่แล้ว ความดันสูงคือ เราเพิ่มจริงๆเราก็สามารถเพิ่มความดันขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ เราอาจจะสามารถอัดอัดกราไฟต์ให้กลายเป็นเพชรก็ได้ที่อุณหภูมิห้อง แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ คือการอัดหมายว่าเราให้ความดันอย่างเดียวนะครับ แล้วอัดให้คาร์บอนเนี่ยมาอยู่ชิดกันเรื่อยๆ เท่านั้นเอง แต่ไม่จำเป็นว่าคาร์บอนนั้นน่ะจะต้องมาเรียงตัวกันแล้วให้โครงสร้างเป็นเพชรออกมา เพราะอะไร เพราะว่า
เออ
พลังงานมันไม่พอนะ
เออ
พลังงานไม่พอนี่คือ พลังงานความร้อนเนาะ จริงๆความร้อนเนี่ย
เออโอ้โห
ทำให้อะตอมสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นที่อุณหภูมิต่ำแล้วเราอัด
ปัญหาเยอะจัง
อัดกราไฟต์อย่างเดียวนะครับ มันก็จะเป็นกราไฟต์ที่อัดตัวกันแน่น คือจะเปลี่ยนเฟสหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูในงานวิจัยจริงๆนะ แต่โดยหลักๆแล้วถ้าเป็นที่อุณหภูมิห้องซึ่งถือว่าเป็นอุณหภูมิต่ำเนี่ย เพชรก็จะไม่เกิดขึ้นมาหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำก็คือว่าจะอัดในบริเวณ
ไม่มีอ่านละ
แถวนี้คือเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมา เพื่อให้อะตอมสามารถขยับได้ก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่มความดันขึ้นไป จนถึงความดันค่าหนึ่งเนี่ย เพชรก็จะเกิดขึ้นมาแล้วก็เติบโตขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างว่า สภาพอันหนึ่งที่เขาใช้ในการสังเคราะห์เพชรก็คือ อยู่ในห้องอบแบบนี้เป็นตู้อบระบบปิดนะครับ และตู้อบตรงนี้ต้องสามารถทนความดันขนาดนี้ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ตู้แก้วหรืออะไรธรรมดาซึ่งทนความดันได้น้อยนะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับหม้ออัดความดันนั่นเอง แต่เป็นหม้ออัดความดันที่สามารถทนความดันได้สูง นะ
เจ้า
ยกตัวอย่างเช่นความดันที่เราอยู่ในปัจจุบันที่ห้องนี้คือหนึ่งนะครับ แต่ความดันที่เขาใช้ในการสังเคราะห์เพชรคือ
โอ้
ห้าหมื่นแปดพัน อันนี้คือ ไม่รู้อยู่ ว่าในธรรมชาติเนี่ยมันอยู่ตรงไหนในโลกนะความดัน ห้าหมื่นแปดพัน เอ ที เอ็ม นะครับ
เออ
ก็คูณก็คูณตัวเลขสิบกำลังห้าเข้าไปก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน ในเฟสไดอะแกรม
ต่างกันเท่าไหร่หรอกมั้ง
แล้วก็อุณหภูมิที่ใช้ในการ
ถ้ายิ่งห่างจากตรงกลางอ่ะภาพมันจะยิ่งเฉียงนึกออกปะ
สังเคราะห์เพชรเนี่ย ก็ประมาณหนึ่งพันสองร้อยนะครับ พอสังเคราะห์ออกมาเสร็จก็จะได้เพชรหน้าตาแบบนี้ออกมา อันนี้ไม่แน่ใจว่า เพชรที่สังเคราะห์ออกมานี่เขา ไม่รู้ฉายแสงสีเหลืองหรืออะไรนะ จริงๆแล้วเพชรเนี่ย ไม่มีสีนะ โดยหลักการเนาะ โดยธรรมชาตินะ แต่ถ้าจะให้มันมีสีเราสามารถเจือสารอื่นลงไปก็ได้ โดยส่วนมากนะครับ ถ้าจะให้มันเป็นสีนะ ยกตัวอย่างเช่น
ไปทำงานห้องสมุดอะไรมา
รู้ป่าวทับทิมนี่คือสารประกอบอะไรรู้ไหมเคยรู้ไหม
ซัลไฟร์เหรอครับ ทับทิมอะไรอะไรนึกนึกนึกเร็ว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 
อ่ะอย่างเพชรเพชรเราบอกว่าเป็นคาร์บอน
เพชรเป็นคาร์บอน
รู้ป่าวทับทิมคือสารประกอบอะไร
ทับทิม ทับทิมเป็นสารประกอบอะไรเร็ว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 
คือ จริงๆไอ้พวก เครื่องประดับทั้งหลายแหละมันเป็นมันเป็น ธาตุหรือสารประกอบที่ เสถียรทั้งสิ้นแล้วก็ธาตุที่ ธาตุหรือว่าสารประกอบที่เสถียรในบรรยากาศปกติของเราเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสารประกอบที่มี
รันดัม
ออกซิเจนเป็นองค์ประกอบนะครับ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกธาตุ
ยกตัวอย่างเช่น
โพแทสเซียม
ทับทิมนี่มีสีอะไรรู้ป่ะ
แดง
สารประกอบของทับทิมนะครับสีแดงเนาะ คือตัวนี้นะ
อลูมิเนียม
เป็นสารประกอบระหว่างอลูมิเนียมกับออกซิเจน ตามสูตรคือ เอ แอล สอง โอ สาม เขาเรียกอลูมิเนียมออกไซด์หรืออลูมิเนีย แล้วเขา เจือด้วยสารตัวนี้ซึ่งเป็นโลหะที่อยู่ในหมู่ธาตุ transition นะครับ ก็คือเจือด้วยโครเมียม ก็ออกมาเป็นสีแดงเราเรียกทับทิม แต่ถ้าไม่เจือไม่เจือด้วยโครเมียมนะครับเป็น เอ แอล สอง โอ สาม เฉยๆจะมีสีใส แล้วเราก็เรียกว่าพลอยนั่นเอง ก็เป็นสารประกอบอันหนึ่งนะ พวกเครื่องประดับพวกนี้ เพราะฉะนั้นเพชรเนี่ย จะให้มันมีสีอย่างอื่นก็ได้นะก็เจือด้วยธาตุบางชนิดในในหมู่ transition ลงไปนะครับก็สามารถทำให้มัน เปล่งแสง ออกมาได้นะครับหลายสีนะ คราวนี้ก็มีปัญหาว่า เอ่อคือคนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาบอกว่า เราสามารถสังเคราะห์เพชรขึ้นมาได้ ก็เริ่ม ก็เริ่ม กังวลแล้ว ว่าไอ้เพชรที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นเพชรสังเคราะห์หรือเปล่า
เอ้า
คือก็ไม่รู้ทำไมเพราะว่าถ้าโดย ถ้าโดยธรรมชาติหรือว่าโดยคุณสมบัติของเพชรสังเคราะห์กับเพชร แท้ที่ขุดมาจากเหมืองแล้วเอามาเจรไนหรืออะไรเนี่ย มันก็เหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าโครงสร้างก็มาจากอะตอมคาร์บอนเชื่อมกันสี่อะตอม
เอ้า เออ
ความแข็งก็เหมือนกัน
มันต่างกันตรงไหน
นะแต่ก็ยังสนใจอยู่ว่าตกลงอันนี้มันสังเคราะห์มาหรือ หรือขุดมา ก็คือในเมื่อมันมีคนกังวลแบบนั้นนะ นักวิทยาศาสตร์ก็ เขาก็ไปดูว่าเอาจะมีวิธีวิเคราะห์แบบไหนนะครับ คาโทโดลูมินิเซนก็คือดูลักษณะการการเปล่งแสงของมันนี่แหละนะครับก็ยิงคือยิงแสงเข้าไปแล้วดูนะลักษณะข้างในของมันโดยลักษณะของเพชรธรรมชาติก็จะสังเกตดูว่า มันจะมีลายอยู่นะครับ ลายตรงนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร คือเพชรในธรรมชาตินะ มันก็จะมีสภาวะการเติบโตของมัน ตามปกตินะครับ แต่ว่าอัตราการเติบโตของมันเนี่ย จะไม่คงที่นะ ในบางเวลาก็ อาจจะโตเร็ว บางเวลาก็โตช้า ในช่วงที่เติบโตเร็วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะกลืนเอาสิ่งเจือปนบางชนิดเข้าไป ถูกป่ะ คือมันไม่สามารถกำจัดออกได้นะครับ ยกตัวอย่างพวกนี้ก็ เป็นลายๆเงี้ย นะครับ ก็อาจจะบอกว่าอันนี้เป็นเพชรธรรมชาติก็ได้ คนที่ซื้อก็อาจจะ happy แต่ก็ อย่างเทียบกับเพชรสังเคราะห์เนี่ย ดูหน้าตามสะอาดกว่าเยอะ ใช่ป่ะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าคนไม่อยากได้เพชรสังเคราะห์นะ
อ้าวเหรอ
มันดูสะอาดกว่าตั้งเยอะนะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะที่สามารถเช็คใช้เช็คดูได้นะ ดูลักษณะการ ลวดลายของของของเพชรที่อยู่ข้างในนะครับ สำหรับตัวอื่นนะ อย่าง ซี หกสิบ ตัวนี้ คิดว่าที่เขาเอาไป ใช้ปัจจุบันมันก็คงจะเป็นแค่ในเรื่องของงานวิจัยมากกว่านะครับ อย่าง ซี หกสิบ เนี่ย ถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ทั่วไป ถ้าเกิดเขารู้ว่า ตรงไหนมีช่องอะไรให้ใส่ก็พยายาม ยัดอะตอมหรืออะไรเข้าไปเพื่อดูว่าสมบัติมันเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหรืออะไรนะครับ เพื่อที่จะเขียนรายงานออกมาแค่นั้นเองนะครับ ส่วนในตรงนี้ที่ยกตัวอย่างมาก็คือว่า เป็น ซี หกสิบ นะครับ กลวงๆแต่ว่ามีอะตอมของรูบิเดียมแปะอยู่ข้างๆ ก็เป็นเหมือนกับเป็นคู่ชุดหนึ่งนะครับ แล้วการเปลี่ยนปริมาณของรูบิเดียมก็ส่งผลให้สมบัติของ ซี หกสิบ ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ รายละเอียดก็รู้สึกจะมีอยู่ในหนังสือนะฮะ ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นมี อาร์ บี อาร์ บี อะตอมแดงๆเนี่ย มีอยู่สามอะตอมเกาะกับ ซี หกสิบ อยู่อันหนึ่งรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนสมบัติของตัวนี้ให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า ตัวนำยิ่งยวด คืออะไรรู้ป่ะ ที่เพื่อนเราบอก superconductor มันคืออะไร
ซูเปอร์คอนดักเตอร์
มันต่างกับ superconductor เขาเรียกตัวนำยิ่งยวด มันต่างกับ conductor คือตัวนำธรรมดาไง
เออ
คือตัวนำที่ดีที่สุดนะ
ครับ
ในปัจจุบันคือโลหะชนิดไหนนะที่เรารู้มา
อืม
เงินใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แต่เราไม่ใช่เงิน แต่จริงๆเงินกับทองแดงนะ
อ๋อ
ถ้าพูดถึงค่า ความต้านทานหรือว่าสภาพต้านทานไฟฟ้ามันใกล้เคียงกันนะเงินดีกว่านิดหน่อย แต่ราคามันแพงกว่าเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครทำมาทำสายไฟนะ แค่ทองแดงก็ขโมยกันจะแย่อยู่แล้วนะครับ
อี
เพราะฉะนั้น
ที่นี่ประเทศไทย
ตัวนำยิ่งยวดเนี่ย โดยลักษณะของมันก็คือ ถ้าเราลดอุณหภูมิลงไปเรื่อยๆเนี่ย วัตถุวัตถุนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่อุณหภูมิหนึ่งเนี่ยอย่างสมมุติลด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 อุณหภูมิลงไปสักถึงลบสองร้อย องศาเซลเซียสหรือไงเนี่ย นะ ก็จะสามารถทำให้วัสดุบางชนิดเนี่ยมีค่าความต้านทานเป็นศูนย์ได้ ต่ำกว่าทองแดงต่ำกว่าเงินอีก นะครับข้อเสียคือว่า มันต้องที่อุณหภูมิต่ำมากๆถึงจะเป็น นะครับ บางตัวในปัจจุบันก็อาจจะมี จุดอุณหภูมิตรงนี้ อาจจะ ลบร้อยองศาเซลเซียสก็ยังต่ำอยู่ดีเพราะในปัจจุบันการทำงานของเครื่องยนต์ทั้งหลายแหล่มันคือทำงานที่อุณหภูมิห้องครับ พอทำงานไปแล้วเนี่ย เครื่องก็ร้อนขึ้นมาอีก นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าถ้าใครสามารถคิด ตัวนำยิ่งยวดนะครับ แล้วสามารถทำให้มันทำงานคือมีค่า R เป็นศูนย์ได้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ย จริงๆก็ คือเตรียมตัว รวยได้เลย รับรองต้องมีคนซื้อแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่า อย่างในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เราก็รู้อยู่อย่างถ้าเป็นพวกไมโครชิปอะไรทั้งหลายในคอมพิวเตอร์ที่เราต้องมีพัดลมระบายอากาศออกเพราะว่าอะไร ในขณะที่มันทำงานน่ะ ไมโครชิปมันร้อนถูกป่ะ ถึงต้องระบายอากาศออก ดึงความร้อนออกมา แต่ถ้าเกิดว่าในวงจรนั้นนะทำด้วย ตัวนำยิ่งยวดตัวนี้ แล้วสามารถ ทำงานได้จริงๆนะ พูดง่ายคือ มันจะแทบไม่มีความร้อนเกิดขึ้นเลย อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนก็ไหลไปตามปกติ แต่ไม่มีความร้อนเกิดขึ้น นะ ใช้ทำสายไฟเหรอสบายมากนะครับ จะเป่าผม ด้วยเครื่องเป่าผมนานแค่ไหนก็ได้สายไฟก็ไม่ร้อนอ่ะ เพราะอะไรคือมันไม่มี R R เป็นเกือบศูนย์นะเกือบศูนย์หมายว่าอาจจะสัก สิบยกกำลังลบห้าเงี้ยก็คือจุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง อะไรเงี้ย นะ น้อยมาก นะเพราะฉะนั้น ลักษณะของตัวนำยิ่งยวดก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้มันมาอยู่กับไอตัว buckyball ตรงนี้เฉยๆนะ คราวนี้ไอ้ส่วนที่เป็น วัสดุล่าสุดนะฮะ ก็คือที่เรียกว่านาโนคาร์บอนคาร์บอน nanotube นะเขาเรียกว่า มันก็จะมีหลายแบบเนาะสองแบบนะคือเขาเรียก ท่อนาโนคาร์บอนผนังชั้นเดียวเขาเรียก single single wall นะครับ single wall carbon nanotube ถ้าพูดถึงหน้าตามันจริงๆเนี่ย เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูก็ได้นะ
นาโนทิวบ
ตรงนี้ให้อาจารย์เอามาขึ้นขึ้นอีกไปอีก
Nanotube tube tube
นี่นะ โดยลักษณะถ้าเกิดว่ามันเป็นท่อเดียวโดยปกติส่วนใหญ่มันจะเป็นท่อปลายปิดเนาะนะครับแต่บางคนก็โอเคมัน
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปอ่านมาเลยเนี่ย
คือ อันนี้นาโนเมตรนะครับโดยปกติถ้าเป็นท่อปลายมันเป็นท่อปลายปิดเนาะจะทำให้มันเป็นท่อปลายเปิดนี่ทำไง
ไปดีหน่อยยังไม่ได้ไป
โอ้
เอามีดไปตัดเหรอ
ขุดง่ายๆ
มีดไหนที่มีขนาดนาโนเมตรนะครับมีดบ้านใครครับ <laughs> ขนาดหนึ่งนาโนเมตรเส้นผมเรากว้างเท่าไหร่
ระดับไมโครอ่ะ
รู้ป่ะ มันน้อยกว่าหนึ่งมิลแน่ถูกไหมแต่เท่าไหร่เฉลี่ยคือโอเคอาจจะมีผมหยาบผมละเอียดจะแตกปลายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าโดยเฉลี่ยก็ห้าสิบไมโครเมตรนะครับห้าสิบไมโครเมตรคือคูณพันเข้าไปห้าหมื่นนาโนเมตรอ่ะไอ้นี่สองอ่ะเส้นผมเราใหญ่กว่านี่กี่พันเท่าไม่รู้เขาใช้อะไรตัด
ไมโคร เออเลเซอร์
จริงๆในคณะวิทยาศาสตร์เราก็มีเครื่องเครื่องหนึ่งนะเขาเรียก Atomic Force Microscope คือชื่อมันบอกว่าเป็นกล้อง Microscope แปลว่ากล้องนะกล้องจุลทรรศน์อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นกล้องจุลทรรศน์แสงธรรมดาเขาเรียก optical นะใช้แสงส่องแต่ Atomic Force หมายว่ามันจะมีเข็มเล็กๆอยู่ปลายเข็มก็เล็กมากอ่ะอาจจะหนึ่งไมครอนเนี่ยเขาก็ใช้เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับสามารถใช้เลื่อนตัดในตัวนี้ก็ได้นะอันนั้นก็เป็นรายละเอียดซึ่งไม่รู้หลายคนอาจจะต้องได้ใช้ในอนาคตเนาะแต่สรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็น nanotube ผนังชั้นเดียวมันก็จะมีชั้นเดียวแบบนี้นะครับอะตอมก็เชื่อมกันด้วยพันธะโคเวเลนต์เนาะแต่ละอะตอมเนี่ยที่อยู่บนเนี้ยที่ดูว่าเป็นหน้าตาว่าเหมือนจะเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยนะนะครับส่วนถ้าเป็นเขาเรียก multi wall multi แปลว่าเยอะเนาะ
อะไรง่วงเหรอง่วงเหรอ
multi wall ก็คือผนังหลายชั้นก็เหมือนกับคล้ายๆกรวยมาซ้อนกันนั่นเองนะครับอย่างกรวยนี้ซ้อนอยู่กับไอ้นี่จริงๆมันอยู่ติดกันนี่แหละนะเพราะฉะนั้นในตรงนี้แต่ระหว่างกรวยเนี่ยจริงๆก็สามารถสามารถดึงดึงและลอกออกจากกันได้อยู่นะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับวิธีการสังเคราะห์บางทีสังเคราะห์ก็ได้ตัวนี้บางทีก็สังเคราะห์ก็ได้ตัวนี้แต่ว่าโดยตัวสมบัติจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องการตัวนี้แบบบริสุทธิ์เพราะว่าเนื่องจากมันมีพันธะโคเวเลนต์อย่างเดียวเนาะนะ อันนี้ก็มีรูป สีให้ดูนะ ก็เป็นคล้ายๆอย่างนี้ มันมีการเชื่อมต่อกันแบบหลายหลายแบบนะครับเขาเรียกซิกแซกบ้าง chiral อันนี้คือตำแหน่งของคาร์บอนอะตอมนะ แต่ไงมันก็เชื่อมกันด้วยพันธะโคเวเลนต์อยู่ดีนะครับ ก็มีการต่อแบบ armchair เขาเรียก นะ chiral ซิกแซกอะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับตำตำตำแหน่งของคาร์บอนอะตอมนะครับ ถ้าเป็นลักษณะ คือหนึ่งหรือสองนาโนเมตร คือไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าจะเอาไป วางในกล้องจุลทรรศน์แสง แล้วก็จะเห็นนะ มันไม่เห็นนะครับ ถ้าเป็นตัวรูป คาร์บอนนาโนทิวบจริงๆเนี่ย อันนี้เป็น อันนี้ถ้ามันกองกันอยู่เป็นเส้นแบบนี้นะ จริงๆที่เห็นตรงนี้เขาใช้กล้องอีกชนิดหนึ่งเขาเรียก scanning electron microscope อาจจะเคยได้ยินนะครับ ก็คือแทนที่จะใช้แสงเราใช้ลำอิเล็กตรอนแทน ในการยิงลงไปใส่ไอ้ชิ้นงานเนี่ย แล้วก็เราก็วัดอิเล็กตรอนที่โดดออกมาจาก พวกนี้ นะครับ แล้วก็มาสร้างเป็นภาพ คอมพิวเตอร์ก็สร้างเป็นภาพออกมา ก็เห็นเป็นเส้นใยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ผ้าไหมนะ ก็เป็นเส้น
นาโนทิวบเหรอ
ไอ้ nanotube นี่แหละ แต่ว่ามันยาวเราก็เห็นอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้เส้นผ่านศูนย์กลางนี่ก็เล็กมากนะครับ scale bar ตรงนี้คือหนึ่งนะ นะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็มันก็ยาวแค่เนี้ย ก็คำนวณสัดส่วนเอานะครับ อีกกล้องชนิดหนึ่ง อันนี้ก็แนะนำให้ดูนะ ที่สามารถส่องเห็น nanotube เป็นลักษณะ แบบนี้ได้เนี่ย ที่เห็นเป็นชั้นๆซ้อนกันอยู่ ได้ เขาเรียก transmission
Transmission
electron microscope ก็ใช้อิเล็กตรอนเหมือนกัน แต่ว่าเอา nanotube นี้ไปวางปุ๊บ อิเล็กตรอนก็ทะลุผ่าน
อ่านหนังสือไหม
nanotube ลงมา แล้วมีฉากรับข้างล่าง ก็ได้ภาพแบบนี้ออกมา
หึ
อันนี้คือกำลังขยายจริงๆ กล้องนี้สามารถขยายให้เห็นอะตอมก็ได้
นี่เรื่องมันคล้ายๆกันนะ
เคยเห็นป่ะอะตอม จริงๆเราถ้าบอกเห็นอะตอมจริงหรือเปล่า จริงมัน เรามองเห็นแค่กลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนที่อยู่รอบอะตอมเท่านั้นเอง
จบครับ
ตัวอะตอมจริงๆเราอาจจะไม่เห็นนะครับ มีอีกไหม อ๋อเนี่ยครับ nanotube ก็จะเป็นเงี้ย ไปส่องดูใน ที เอ็ม ก็เห็นอย่างนี้ ปลาย การใช้กล้อง ที เอ็ม ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าจะเห็นรูปแบบนี้ได้มันต้องแบบ บางทีก็ต้องฟลุกอย่างเงี้ย ต้องถามรุ่นพี่ปโทปเอกที่วิจัยโดยใช้กล้อง ที เอ็ม เนี่ยนะครับ <coughs> สำหรับคาร์บอนนาโนทิวบ์นะครับที่เป็นผนังชั้นเดียวเนี่ย โดยสมบัติที่เขาไปวัดมา เขาบอกว่ามีค่าโมดูลัสยืดหยุ่นนะครับ ใกล้เคียงกับเพชร อันนี้ก็เนื่องจากพันธะโคเวเลนต์อย่างที่บอกนะครับ แต่วัดยังไงนี่ไม่รู้นะ แต่จริงๆใช้ใช้ปลายเข็มอาจจะใช้ในปลายเข็มเล็กๆเนี่ยในการดึงยืดวัสดุนี้แล้วก็วัดแรงก็ได้นะครับหรือใช้ใช้กดลงบน ไอ้ เส้นลวดพวกนี้ก็ได้นะเส้น nanotube พวกนี้แล้วดูความยืดหยุ่นของมัน ก็ใช้ Atomic Force Microscope อย่างที่บอกตะกี้นะครับ เขาบอกว่ามีความแข็งแรงแล้วก็ทนต่อแรงดึงมากกว่าเหล็กนะ นะครับ ก็ดูเหมือนจะยืดหยุ่นอยู่นะเหมือนเหมือนกรวยนะ สามารถรับกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าลวดทองแดงนะฮะ โดยที่ไม่ทำให้ตัวมันเองเนี่ยสูญเสียสภาพการนำไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเขาพยายามใช้ตัวนี้ในการทำผลิตวงจรหรือว่าแม้แม้กระทั่งผลิตจอ จอทีวีรุ่นใหม่ นะครับ เพื่อจะมาแทนใน แอล ซี ดี เนาะ แอล ซี ดี คือ Liquid
คริสตัลดิส เพลย์
Crystal Display ใช่ไหมครับหรือว่าจอ แอล อี ดี Light Emitting Diode เนาะ สำหรับการนำไปใช้นะฮะก็เขาบอกว่าไอ้นี่ก็สามารถเพิ่มความแข็งแรงให้กับวัสดุผสมได้นะ คอมโพสิตนะ ก็เหมือนกับเวลาเราสร้างบ้านเขาเรียกวัสดุผสมนะใช่ป่ะ สร้างบ้านมีทั้งเหล็กทั้งปูนนะครับ หน้าที่ก็คนละอย่างกัน นะแต่ก็เสริมกันในเรื่องของความแข็งแรง ถ้ามีปูนอย่างเดียว ซีเมนต์อย่างเดียวมีปัญหาป่ะ ถ้าไม่ใช้เส้นเหล็ก คือคุณมีวัสดุสองชนิดเนาะเหล็กเหนียวนะครับ แต่ว่าไม่แข็งนะ ซีเมนต์น่ะเปราะนะครับแต่ว่าไม่เหนียวนะ ถูกป่ะ คือถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีเส้นเหล็ก แทงลงไปก่อนนะตอนหล่อเสาบ้าน ถ้าเกิดซีเมนต์หักแตกเนี่ยมันไปเลยนะครับ เสาบ้าน ไม่มีไม่มีตัวเส้นเหล็กคอยกันรอยหักไว้นะครับ อย่างอื่นที่อาจจะมาใช้ทำในอนาคตก็เป็นเซ็นเซอร์พวกนี้นะครับก็เนื่องจากสภาพลักษณะการนำไฟฟ้าของมันนั่นเองนะครับหรือใช้ทำเซ็นเซอร์ก็คือ อาจจะเอาตัว ธาตุหรือสารบางชนิดซึ่งทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ไปแปะอยู่กับไอ้ท่อนาโนคาร์บอนนี้ก็ได้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็น nano electronic device ในปัจจุบัน อุปกรณ์ ทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเราเรียกไมโครเนาะ micro electronic device คืออยู่ในระดับไมครอน ไมโครเมตรแต่ในอนาคตก็อาจจะเป็นระดับนาโนก็เล็กลงไปเรื่อย ใช้ทำไดโอดเปล่งแสงก็ได้นะไดโอดเปล่งแสงก็เรียก light emitting diode แอล อี ดี นะครับ หรือว่าอาจจะใช้ทำ แคปซูลสำหรับเก็บกับจ่ายยานะแต่นี่ต้องดูก่อนว่าเนื่องจากว่าไอ้ตัวนาโนคาร์บอนมันก็คือคาร์บอนนั่นเอง เราก็รู้อยู่ว่าคาร์บอนมัน ไม่ใช่อะไรที่เราจะเอาไปใส่ในร่างกายได้ถูกป่ะ คืออาจจะใส่ได้แต่มัน คงไม่เยอะมั้ง อย่างพวกปิ้งปิ้งย่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอย่างคาร์บอน สำหรับไอการเก็บและจ่ายยานี่ก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะให้มันเก็บยังไงและจ่ายยังไงถูกป่ะ ก็นั่นพันธะโคเวเลนต์ คุณจะแตกพันธะโคเวเลนต์ยังไงแค่นั้นเอง
มนุษย์อะไร
แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะ
อ้าว ศาสนา อ๋อชอบมาก
อ๋อแล้วก็มีรู้สึกอาจจะมีบางคนที่พยายามเอา ตัวนี้ไป
ศาสนาอันหนึ่งตัวแต่อีกอันหนึ่งเอาอะไรกัน
เอาธาตุบางชนิดอย่างธาตุเหล็กซึ่งมีสมบัติเป็นแม่เหล็กเนี่ยใส่ลงไปในท่อเนี่ย แล้วก็ ส่ง เข้าไปในกระแสเลือด ก็ไม่รู้จะไปถึงได้ไงคือให้มันไปถึงเซลล์มะเร็ง พูดง่าย
ศาสนา
แล้วก็ใช้สนามแม่เหล็ก ไฟฟ้าเนี่ยในการกระตุ้น ให้ท่อพวกนี้สั่น และเกิดความร้อนขึ้น แล้วฆ่าเซลล์มะเร็งเฉพาะตรงนั้น
เศรษฐกิจศาสนาเบื้องต้นนะนะ
จริงๆตอนนี้รู้สึกอาจจะมีคนใช้อยู่นะแต่จะไม่ใช่เป็นไอ้ท่อนาโนคาร์บอนนี่
แต่ปัญญาต้อง
แต่ก็เป็นวัสดุอนุภาคแม่เหล็กเหมือนกันนะที่เขาใช้ แต่ที่เรารู้กันมาคือถ้าถ้าเป็นมะเร็งคือ
แต่นี่จะลงทฤษฎี
ก็ ฉายรังสีทั้งตัวแต่ปัญหาคือ ฉายรังสีทั้งตัวเซลล์ดีก็ไปเซลล์แย่ก็ไปนะ แต่สุดท้ายชีวิตอาจจะไปก่อน เพราะมันทนปริมาณรังสีไม่ไหว
ในเรื่องวัฒนธรรมของประเทศไทย
อันนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องของธาตุนะครับคราวนี้ ลองมาดูในแง่ของสารประกอบ สารประกอบที่จะยกตัวอย่างก็จะเป็นสารประกอบที่เกี่ยวข้องกับ ธาตุห้าชนิดที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นเนาะแต่ว่า ก็จะจำกัดเฉพาะสารประกอบที่เกิดขึ้นมาระหว่างยกตัวอย่างเช่นซิลิคอนกับไฮโดรเจนเป็นต้นหรือว่าซิลิคอนกับคาร์บอนเป็นต้นเกิดสารประกอบอะไรแล้วเอาไปใช้อะไรนะครับซิลิคอนไนโตรเจน เอาไปใช้อะไรนะหรือซิลิคอนออกซิเจนมีสารประกอบอะไรที่เอาไปใช้ได้นะครับ จะยกตัวอย่างอันแรกก่อนแล้วกันนะครับสารประกอบระหว่างซิลิคอนกับคาร์บอนที่เกิดขึ้นมานะครับเขาเรียกซิลิคอนคาร์ไบด์นะ ถ้าเป็นในธรรมชาติก็บอกว่าพบในแร่จำพวกโมซาไนต์นี่ จริงๆชื่อแร่มันก็ มันมีหลายแบบเนาะอาจจะเป็นชื่อคนหรือไม่ก็ชื่อสถานที่นะ สำหรับแร่โมซาไนต์ก็ลักษณะของมันก็อาจจะมีลักษณะเป็นหินแบบนี้นะแต่ว่าตัวซิลิคอนคาร์ไบด์เองเนี่ยมันก็จะฝังเป็นเม็ดเล็กๆอยู่ออกเป็นดูออกเป็นสีเขียวๆเนี่ยนะอันนี้คงซูมขึ้นมานะครับ เนี่ยอย่างนี้เขาก็ชี้มาอยู่ว่าเป็นบริเวณตรงนี้แค่นั้นเอง เอ่อ เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ ผลึกหรือว่าแก้วตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันคือซิลิคอนคาร์ไบด์ กล้องจุลทรรศน์แสงบอกได้หรือเปล่าว่ามันคือซิลิคอนคาร์ไบด์
เอาไปเผาครับ
หยิบหินมาก้อนหนึ่งโอ้ ไอ้นี่เป็นสารประกอบของซิลิคอนกับคาร์บอน
<laughs>
บอกได้ไหม คือถ้า คือถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับหินนะก็อาจจะบอกได้นะจากกล้องจุลทรรศน์แสง นะครับอาจจะด้วยเนื่องด้วยว่าสีต่างกันหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่รู้เนี่ย กล้องที่เราจะเอามาใช้ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับคือ scanning electron microscope นั่นเอง คือเราสามารถยิงอิเล็กตรอนลงไปให้กระทบกับไอ้ตรงบริเวณนี้เนาะ สิ่งที่กระดอนออกมาจากชิ้นงานก็จะมีหนึ่งอิเล็กตรอนนะครับ
สาระในโลกนี้
สอง คือเอ็กซเรย์ รังสี X และรังสี X ที่หลุดออกมาเนี่ยจะเป็นรังสี X เฉพาะของแต่ละธาตุ ไม่ว่าจะมีธาตุกี่ธาตุอยู่ในสารของเรานะฮะ เราก็สามารถมีใส่ detector นะเครื่องวัดรังสี X แล้วก็วัดออกมาแล้วรู้ว่ามีธาตุอะไรอยู่เท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างในบริเวณนี้ เราก็วิเคราะห์มาเสร็จปุ๊บก็รู้เลยว่าอ๋อตรงนี้มีซิลิคอนซิลิคอน metal คือเป็นแค่โลหะซิลิคอนเฉยๆนะครับ ไอ้ตรงนี้เป็น เหล็ก
ทำไมอ่ะ
มองไม่เห็นนะ อันนี้เป็นไอออนนะครับ ซิลิไซด์เป็นสารประกอบระหว่าง
มันกินกี่วันเองเองอ่ะ
เหล็กกับซิลิคอนแค่นั้นนะ ส่วนตรงนี้
จะไปเที่ยวกับ จะไปเที่ยวกับหมวยอ่ะ
เป็น เอส ไอ ซี นะครับเป็นซิลิคอนคาร์ไบด์คือบริเวณขอบๆเนี่ย
ก็เนี่ยมัวจะไปเที่ยวอ่ะ
นะ อันนี้คือประโยชน์ของกล้องชนิดนี้นะครับเพราะฉะนั้นซิลิคอนคาร์ไบด์มันก็อยู่แฝงอยู่ใน
เที่ยวไหนเที่ยวมา
แร่ธาตุจำพวกนี้แหละนะครับ
เที่ยวไหนวะ
คราวนี้ในทางอุตสาหกรรมเนี่ย